สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เช่นเคยเลยครับ ผมก็จะมารีวิวนักเตะตัวใหม่ของทีมผมนะครับ มาในตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ ตัวนั้นก็คือโลธามาเทอุสนะครับ มาเทอุสร่างนี้มาใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด เท้าซ้าย สี่ เท้าขวา ห้า นะครับ เม็ดส้มก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด เลยนะครับ สกิลที่ผมอัพนะครับ ก็จะเป็นการป้องกัน หนึ่ง นะครับร่างกาย สาม นะครับ แล้วก็เป็น box to box อีก หนึ่ง นะครับ ที่ผมอัพสกิลของเขาแบบนี้นะครับ ก็คือผมต้องการให้เขาเล่นในสไตล์ของ box to box กันแหละครับ stat ของเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ทั้งเรื่องการส่งบอลในเรื่องของเกมรับนะครับ ความเร็วก็มีพอสมควร ส่วน work rate นะครับ ร่างนี้มาใน work rate สูงสูงนะครับ คุณสมบัติพลังแฝงก็จะมีฟรีคิกทรงพลังนะครับ มีปอดเหล็ก แล้วก็ที่เด็ดเลยก็คือยิงประตูจากที่ไกลนะครับ ในส่วนโหมด Manager จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยครับ
I can tell you it was a dry walk to the country today.
เรามาดู กันในโหมด Manager เลยนะครับผมมาในแผน
No rain in sight.
สี่ หนึ่งสองหนึ่งสอง
I'm Derek Ray, and sharing commentary with me as usual is Stuart Robson.
Narrow นะครับโอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด นะครับ
And everyone he walks into hoops, you have to say with good reason.
อีกฝั่ง หนึ่งเขา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหกนะครับ มาในแผน สี่สาม
It's Real Madrid, and they take on Real Madrid.
หนึ่งสอง นะ ครับ ในเกม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมมา
I'm excited about this encounter today.
พร้อมกันเลยครับ
Both teams have a good game plan. Both teams can be physical, and both teams have creative players. It could be a case of who wants it more. Yaya Toure. He has teammates around him. And nothing comes of this attack. Lilian Thuram. And the defenders know they need to get tighter. Top class defending. Out of play in a Real Madrid throw-in coming up. Ruud Gullit. Jude Bellingham. Patrick Vieira. Walker. Ronaldo on the ball. Well, potential danger.
มีประตูเกิดขึ้นแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเขาได้ประตูจากโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับ เขา นำผมอยู่ที่
Look at it again, and just look at this.
สกอร์หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ
It's such good technique. It's a wonderful strike from that range.
ก็ยิงเกือบครึ่งสนามเข้าเสียบมุมเลยครับผม
Well, the action underway. Can Real find a response now? Just wanted to get it out of there. Walker. Walker. He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Petit. Ronaldo on the ball. Now, who can he play it to? And now Eusebio!
ทีมผมก็ตามตีเสมอได้แล้วนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผมได้ประตูจากยูเซบิโอนะครับ โลธา มาเทโอสเป็นคนแอสซิสต์ด้วยนะครับ ลูกนี้สวยงามครับผม
That's a great strike.
Back underway. They've levelled it at one one here. And there it is, the half-time whistle. So back underway, and an intriguing second half in prospect. Gullit, and a chance for the lead.
อีกฝั่งหนึ่งเขาขึ้นนำทีมผมอีกแล้วนะครับ เขาได้ประตูจากซีดานนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ซีดานตัวนี้ก็ของกิจเลโทสตาร์นะครับ ก็เล่นได้ครับ เป็นตัวที่ยังโหดอยู่นะครับในโหมด Manager
Well, underway again. It's a narrow two one lead as things stand. Federico Di Marco. Di Marco. Eusebio. Opportunity here.
ทีมผมก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับ ตอนนี้ก็ไล่ตามตีเสมอ สกอร์ตอนนี้ก็ สอง ประตูต่อสองนะครับ ผมได้ประตูจากโอโมนะครับ ของตัว วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของกิจยูโรนะครับ โอโมร่างนี้ก็ในโหมด Manager ยังเล่นได้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ายังเป็น ซี เอ็ม ที่น่าเล่นและยังโหดอยู่นะครับ
And level again here. This has been quite the roller coaster ride. Ronaldo. Dani Olmo. Dani Olmo with it. Yaya Toure. And Matthaus has it. And Real's creative tendencies coming to the fore. But can they forge ahead?
ทีมผมก็แซงขึ้นนำอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็เป็น สาม ประตูต่อสองนะครับ ผมได้ประตูที่สามจากโอโมนะครับ ตัวเดิมเลย
Change of direction and a decent finish. That's a very good goal.
Well, the game has been restarted. three two here. Dani Olmo. Right. Just fifteen minutes remaining. Bellingham. Well, the big question here is, can Real Madrid get over the line? Can they make it a victory? Stuart, your thoughts on what you've seen from them?
Well, their attacking play has been excellent today. However, by throwing so many players forward, they've looked vulnerable at the back, which is why this will be a nervy finish. They just need to hold on here.
And that is that, the end of the game. It goes into the books as a win for Real Madrid. What did you think of their overall performance?
จบเกมไปแล้วนะครับ ทีมผมก็ comeback กลับมาแซงชนะ สาม ประตูต่อสองนะครับ Matthaus เกมนี้นะครับ คะแนนเฉลี่ย เจ็ดจุดสาม นะครับ แอสซิสต์หนึ่งลูกนะครับ โอกาสจ่ายบอล สาม ครั้งก็สำเร็จ สาม ครั้งครับผม สำหรับผมนะครับ Matthaus ร่างนี้นะครับใน OVR หนึ่งร้อยสาม ตำแหน่ง ซี เอ็ม ของกิจ Anniversary ครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ ในโหมด Manager ผมให้เขา เก้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนนะครับ ข้อดีของเขาเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของเกมรุกอะครับ เขาสามารถเติมเกมขึ้นไปช่วยแนวรุกของเราได้ หาจังหวะจ่ายบอลได้ หาจังหวะแอสซิสต์ได้ ทำชิ่งทำบอลต่อกันกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ทีเด็ดของเขาเลยก็คือเขายิงประตูไกลได้ แล้วก็สามารถหวังผลได้จากลูกยิงไกลของเขานะครับ ในเรื่องของเกมรับนะครับ เขามีลูกดื้อลูกตื้อในการตามแย่งบอลจากฝั่งตรงข้าม สามารถดักทางบอลได้เข้าบอลแม่น สกัดบอลแม่นนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือในเรื่องของ เอ ไอ Matthaus ร่างนี้ครับ เอ ไอ ดีมากๆเลยครับในส่วนของข้อเสียนะครับ ข้อเสียของเขาร่างนี้ก็คือเขาตัวเล็กครับ อาจจะทำให้เขาเสียเปรียบในเรื่องของลูกโหม่งลูกกลางอากาศนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือด้วย work rate ของเขาเป็นสูงๆครับ บางจังหวะที่เขาเติมขึ้นไป บางครั้งอาจจะโดนฝ่ายตรงข้ามแย่งบอลได้ หรือส่งบอลผิดพลาดกันอาจจะโดนฝ่ายตรงข้ามสวนกลับในจังหวะที่เขาทำเกมรุก มันก็เลยทำให้เขากลับตำแหน่งไม่ทัน หลุดตำแหน่งได้นะครับโดยรวมแล้วนะครับ Matthaus ร่างนี้นะครับ มาใน OVR หนึ่งร้อยสาม ตำแหน่งหลักคือ ซี เอ็ม นะครับสำหรับผมในโหมด Manager เป็น ซี เอ็ม อีกหนึ่งตัวครับที่น่าเล่นมากๆ ถึงตอนนี้ราคาเขาอาจจะแพงไปพอสมควรนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีกำลังที่จะสามารถซื้อมันมาได้ สามารถซื้อเข้ามาเล่นในตำแหน่ง ซี เอ็ม ของเพื่อนๆได้ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ผมคิดว่าน่าเล่นและก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับสำหรับโหมด Manager จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว Lothar Matthaus นะครับ OVR หนึ่งร้อยสาม ตำแหน่ง ซี เอ็ม ใน Manager Mode นะครับ เพื่อนๆ คนไหนคิดเห็นยังไงกันบ้างชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถแชร์แบ่งปันกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนจากกันไปนะครับ ผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ